ก็เก่งยอมรับถือว่าดวงเขา เราให้ศูนย์สามแปดบางคนบอกว่าเฮ้ยเลขดังมากเขาก็เลยเอาไปเพิ่มแต้มเป็นศูนย์สามเก้าเขาก็เลยถูกสามตัวนั่นมันก็ดวงเขา ก็เลยงวดนี้ปล่อยสามสิบ สิบโมงยังซื้อทันเราต้องสามตัวปังใช่ค่ะเติมเงินให้พร้อมบอกสิบโมงก็ทันงวดนี้ต้องแตก ผมก็มั่นใจว่าแตกเพราะผมจะไปขอปู่ นิลการสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูผมจะเข้ารัฐบาลแล้วนะผมจะบอกก่อนนะงวดนี้เลขออกวันศุกร์ แล้วก็ออกวันพระ ออกขึ้นถ้าจำไม่ผิดนะออกข้างขึ้น แปดค่ำนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าดูวันนั้น แล้ว ถามว่า แล้วมันจะมาที่ทางไหนล่ะแต่ผมบอกเกริ่นไปแล้วว่า เลขงวดเนี้ยกับงวดที่แล้วอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์กันเพราะมันจะเป็นเลขไหลของปีหกสิบหก ดูนะฟังที่ผมพูดนะอยากอัดคลิปอัดไปเลยนะเพราะผมพูดอะไรไปอ่ะไม่เคยมีผิดพลาดเหมือนเมื่อวานลาวนะ ผมไม่ได้รู้ล่วงหน้านะแต่ผมคิดว่าเลขงวดที่แล้วกับงวดที่จะออกวันที่สามสิบเนี่ย มันจะไปเป็นเลขไหลของปีหน้า เหมือนที่ปีเนี้ย หกสิบห้าเนี่ยไหลศูนย์ สังเกตได้เลยปีหกสิบห้าเนี่ย ไหลศูนย์ตามคำที่เขาทำนายบอก แล้วผมว่ามันต้องมีความสัมพันธ์กัน งวดที่ออกสิบหกเนี่ยกับงวดสามสิบเนี่ยเลขมันจะไหลตามกันแล้วมันจะไปแล้วมันจะแล้วจะเห็นเลยว่า ปีหน้าเลขอะไรมันจะไหล เหมือนเมื่อวานเนี่ยเต้นให้ดูเห็นไหมเมื่อวานถ้าใครมาดูเต้นให้ดูบอกแล้วว่าถ้าอารมณ์ดีเลขเข้าแล้วก็บอกแล้วว่าลาวนะมันต้องมาพี่น้องจริงไหมที่ผมพูดที่ผมพูดเมื่อวานจริงไหมแม่แม่ ผมบอกว่าลาวมันต้องมีห้าไม่ห้าก็เก้า ไม่ห้าก็เจ็ดแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะตอนแรกผมว่าจะจับห้ากับเก้าแต่ผม ว่าเวลาผมจับเก้าทีไรหกชอบมาเวลาจับหกทีไรเก้าชอบมาชอบกลับหัวแล้วเมื่อวานถ้าผมเอาห้ากับเก้านะเด้งบนล่างแล้วเมื่อวานเลขเราก็หลบ เราให้เก้าห้าออกเก้าสี่แต่เมื่อวานนี้บอกเลยว่า ระวังเลขพี่น้องแล้วก็บอกด้วยว่ามีเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างแล้วมันก็มาตามที่ผมบอก เหมือนกัน ไม่เชื่อดูรอดูได้เลยว่า ระหว่างงวดที่แล้วกับงวดงวดเนี้ย มันจะมีความสัมพันธ์กันเลขรัฐบาลเนี่ยขนมไทยเนี่ยแล้วมันจะเป็นเลขไหลของปีหน้า เขาก็ดูนะปีหกสิบสี่ไหลเจ็ดถูกไหม ปีนี้ไหลไหลศูนย์ มีศูนย์นะที่ไหลอยู่แล้วก็มีหก ออกมาหลายงวดเหมือนกันมีหกเก้ามีศูนย์หกมีศูนย์หกมีหกหนึ่งไหลหก เออปีนี้มีไหลศูนย์กับไหลหกที่มาแรงนะครับรอดูว่าปีหน้ามันจะไหลตัวไหน ผมว่ามันต้องมันต้องมันต้องมีความสัมพันธ์กันแล้วมันจะต้องเป็นเลขไหลของปีหน้าแน่นอน เพราะยังไงอ่ะ ผมว่ามันต้องออกต่อเนื่อง คือไม่ความรู้สึกผมมันบอกแบบนั้นแล้วตอนนี้ผมมีอยู่ในใจแล้วเลขตัวนั้นน่ะ งวดนี้มันน่าจะมาอีก มันน่าจะมาอีกครับงวดนี้ ปากแตก ไม่ได้ปากแตกปากแห้ง หน้าหนาว จริงตามที่ อาจารย์ไม้เอกพูดครับตรงๆเลยผมบอกแล้วผมอ่ะมีเซนส์ไม่ไม่มีผิดพลาดผมบอกเลย เซนส์ผมอ่ะไม่เคยผิดพลาดอ่ะผมจะปล่อยเลขตัวเดียวแล้วใครพร้อมแล้วพิมพ์นาคาแปดเก้า พิมพ์นาคาแปดเก้าผมไม่รู้หรอกว่ามันจะไหลเลขตัวไหนแต่ผมว่าเลขสองตัวเนี้ยที่ผมจะให้เป็นตัวเด่นงวดเนี้ยแต่ผมไม่บอกวันนี้ถ้าผมบอกวันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีคนเอาเลขผมไปเป็นตัวฟันเชื่อผมเถอะ แต่ผมจะบอกให้ไปหาแค่ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวแค่งวดเดียวงวดนี้ก็ก็คือแค่ตัวเดียว ไปซื้อไว้ก่อน เพราะผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมาก็ได้งวดนี้ พิมพ์นาคาแปดสิบเก้าแล้วกดหัวใจมา ผมไม่ไลฟ์นานนะผมเดี๋ยวสี่ทุ่มผมก็ลงไปนอนพักผ่อนกันนะครับ พรุ่งนี้ลาวมีลาวเยอะไหมพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะไม่ไลฟ์นะครับอาจจะโยนเลขให้เลยเพราะว่า เหนื่อย ใจก็อยากจะบอกเลขเด่นนะแต่กลัวมันมีคนเอาไปแบบ เอาเลขไปหากินว่ะ วันนี้มันเดี๋ยว สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดไม่บอกยัง เอาไว้หลังจากที่ไปหาปู่ในรายการก่อนแล้วจะมาบอกตัวเด่น ใจก็อยากบอกแต่ถ้าบอกวันเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีคนเอาเลขผมไปทำไปหนูไปทำเป็นตัวเด่นแล้วก็ไปทำไปตัดหน้าผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปขอปู่ในรายการเนี่ยไม่นานครับยี่อีกสี่อีกสี่วันเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะบอกเลขเด็ด แต่คันปากมากเลยยิกยิกยิกอ่ะเลขตัวนี้นะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ โอกาสที่จะมาก็สูงนะผมบอกเลยเลขตัวเนี้ยไม่รู้ผมมีความรู้สึก ไม่รู้อ่ะมันมันมาอยู่มันมาอยู่ในเซนส์น่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมาหรือไม่มาแล้วฟังนะแม่แม่คนไหนพี่ๆคนไหนที่จะเอาไปทำช่อง YouTube นะใส่เครดิตให้ด้วยใครที่มันพูดจาไม่ดีนะก็ บล็อกมันไปเลยไม่ต้องให้มันมาเม้นนะครับเพราะพวกเกรียนคีย์บอร์ดมันเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับใน YouTube เนี่ย คลิปนี้ไม่ลบนะ จะได้ ใครเข้ามาก็จะได้ดูย้อนหลังไป รู้เกี่ยวกับราศีด้วย เอาครับปล่อยเลยไม่รอไม่รอลีลา จะได้ไปนอนกัน เลขงวดนี้นะที่อยากให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับก็คือเลขสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่ในใครชอบเลขตัวนี้บ้างครับ ผมยังไม่บอกนะว่า ผมบอกแค่นี้ว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์อ่ะมันเป็นเลขที่มันเหมือนมันลอยมานะครับเหมือนมันลอยมาเข้าในหัวผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มา แต่ผมให้ไปตัวหนึ่งก่อนตอนแรกผมกะว่าจะให้สองตัวเดี๋ยวถ้าให้เยอะเดี๋ยวเลขหลบอีกเพราะฉะนั้นให้ตัวเดียวไปก่อน ใครชอบตัวนี้ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะเปิดขายแล้วนะครับสำหรับแต่สี่สี่นะผมบอกเลยว่ามันดังมันดังมากนะครับสี่สี่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นอายุขององค์พานะครับแต่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยมันเป็น ไม่รู้ว่าผมมีผมผมชอบมางวดเนี้ยคือผมชอบ ผมชอบไม่รู้อ่ะ คือผมชอบครับ ผมชอบมากเลยงวดนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ถ้าชอบแม่ก็ไปซื้อนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ผมชอบมากเลยสี่ศูนย์น่ะแล้วผมแล้วจะบอกแบบนี้นะ ไปหาปู่นิลการเนี่ยขอให้ ปากมัน ไออากาศหนาว ไปหาปู่นิลการวันที่ยี่สิบสี่นะครับขอให้จุดธูปขอให้มีเลขนี้ ขอให้ออกเลขนี้ขอให้มีเลขนี้แล้วขอให้มีตัวเด่นที่ผมจะปล่อยให้หลังจากที่ผมไปขอปู่นิลการ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก่อนเดินทางไป ไปต่างประเทศอะครับไปที่ประเทศไปต่างเออไปต่างประเทศอะ เดี๋ยวจะมาบอกตัวเด่นนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมไปต่างประเทศเนี่ยผมจะมีเวลาไลฟ์หรือเปล่าเพราะเวลาเออมันเวลาไม่ตรงกันนะลืม ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยไปต่างประเทศแต่รู้ว่าเวลามันไม่ตรงกันแน่นอน เออใช่ลืมคิดไปไลฟ์อะไลฟ์ได้แต่ทีนี้มันเวลามันจะตรงกันหรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่รู้ ตอนเนี้ย เวียดนามประมาณกี่โมงผมก็ยังไม่รู้เลย เพราะผมจะไปเที่ยวเวียดนามคือตอนนี้บ้านเราสี่ทุ่มสิบใช่ไหมแต่เวียดนามไม่รู้กี่โมงแต่ผมว่าน่าจะต่างกันไม่เยอะ เออลืมคิดไป